ที่มาพิธีกรพิธีกรรายการนี้คือใครสุดท้ายออกมาเป็นเรายังไงฮะ
ครับ ครับก็ ดีครับที่ทายถูกเพราะใช้เงาผมเลยนะผมเห็น แต่ก็ทายถูกก็อย่างที่บอกนะครับพิธีกรก็เป็นอะไรที่เราไม่ได้ทำบ่อยนักอ่ะถ้าเป็นละครก็จะรู้อ่ะทำยังไง คือทำมานานแล้วก็พอรู้อะไรอย่างเงี้ยพิธีกรก็ยังต้องเรียนรู้อีกเรื่อยๆครับ
ทำไมเลือกที่จะทำมาสนใจด้านนี้
ก็จริงๆชอบมานานแล้วอย่างอย่างปีปีปีที่แล้วก็ทำ Golden Song ใช่ไหมฮะก็จริงๆเป็นศาสตร์ที่เคยคุยกับผู้ใหญ่แล้วว่าเอ้ยผมอยากทำอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆฝึกฝนมาเรื่อยๆแต่สำคัญที่มาทำเศรษฐีป้ายแดงนี่คือเรื่องของคอนเทนต์เพราะว่าที่คุยกับทีมงานรายการแล้วรู้สึกว่าคอนเทนต์มันเจ๋งมากเพราะว่าเป็นการชี้ช่องรวยชี้ช่องทำอาชีพกับผู้คนนะฮะยิ่งช่วงนี้แบบ ใครโควิดโควิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะบางทีบางคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนก็มีความฝันอยากมีธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมองแล้วไกลตัวจริงๆถ้าเรารู้ข้อมูลจริงๆเห็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยมันสามารถทำได้ทุกคนถ้าผมเชื่อว่าผู้ชมที่ชมรายการของเรานะครับจะจะเห็นช่องเห็นทางจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แค่ได้ความบันเทิง เพราะว่าเรามีตัวอย่างทั้งแบบธุรกิจสตาร์ทอัพธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งหรือธุรกิจที่ดังมากๆแล้วหรือธุรกิจที่ดังแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่มาจนถึงรุ่นหลานก็มีคือจริงๆถ้าดูแล้วกลับไปคิด ให้เข้ากับตัวเองเนี่ยผมว่าทุกคนได้ประโยชน์ครับ
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเลือกมาทางไทยรัฐทั้งที่พี่ป้องก็มีสังกัดอยู่ทางช่องวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆก็อย่างที่บอกจุดประสงค์สำคัญคือคอนเทนต์คอนเทนต์ของรายการที่ว่าอ่าเป็นเกี่ยวที่เราชอบเศรษฐีป้ายแดงสนใจเรื่องธุรกิจอ่าเรื่อง business อ่าผมก็เรียนมาทางด้านนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ผมได้มีโอกาสทำไป สามสี่ เทปเนี่ยก็ได้รู้จักกับเจ้าของกิจการตั้งเยอะตั้งแยะเลยก็รู้สึกว่ามีแต่เรื่องดีๆแล้วเป็นโอกาสที่ดีนะครับซึ่งก็ ก็ดีเป็นสิ่งที่เราก็น่าจะมาทำก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งครับ
คุยกันช่องวันยังไงฮะถึงจะมาทำงานที่นี่ได้เลย
<laughs> ก็คุยกับเจ้านายปกตินะครับก็อธิบายให้ฟังว่าเออก็คุยกันอย่างพิธีกรก็เคยทำมาก่อนนู่นนั่นนี่ใช่ไหมฮะอย่างเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับหลายๆการคือผมคิดว่าผมทำอะไรเนี่ยผมชอบอินกับมัน ชอบสนุกกับมันด้วยไม่ใช่ว่าทำเพื่อเพื่อเงินหรือทำเพื่อ อะไรอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือทำแล้วผมต้องอินถ้าอินแล้วทำแล้วไม่มีความสุขอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่ไม่อยากทำอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกผมชอบคอนเทนต์อันนี้แล้วก็ รู้สึกว่าเออมันผมสนใจมันจริงๆก็เลยอยากทำครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาใช่ไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
คือผู้ใหญ่
คุยกันแล้วครับ
อนุญาตเต็มที่ใช่ไหมครับพี่ป้อง
ครับพี่บอยจริงๆถ้าค่าถ้าถ้าเด็กในสังกัดทุกคนถ้ามีโอกาสที่ดีคิดว่าไปแล้วได้ประสบการณ์ใหม่ได้ฝึกฝนตัวเองได้ไม่มีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยก็เตรียมใจให้โอกาสทุกๆคนแหละครับที่จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไม่ได้มีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นมีตั๋วชงตั๋วช้างกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไหนบอกไม่อยากมีคดีอยู่ ไม่มีครับไม่มีเพราะ นักแสดงช่อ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 งวันหลายคนก็ไปเล่นช่องอื่นคืออย่างที่บอกครับ ทางช่องเราไม่ได้มีนโยบายกีดกั้นหรือว่าหรือว่าบล็อกอะไรถ้า พี่บอยเป็นคนให้โอกาสคนนะครับถ้าเขาดูแล้วแบบเป็นโอกาสที่ดีของนักแสดงคนนั้นๆแล้วก็ไปแล้วก็มีแต่ข้อดีได้พัฒนาตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ให้โอกาสอยู่แล้วครับ
อย่างที่คนทายกันแล้วพอเปิดตัวเป็นพี่ป้องแล้ว
ครับ
แฟนๆก็ค่อนข้างฮือฮานี่เรายิ่งทำให้เราตื่นเต้นไหมคะ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกนะถ้าเป็นละครเราก็จะแบบโอเคพอรู้เวมันว่าอ่ะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเป็นรายการก็ยังต้องคุยกับโปรดิวเซอร์คุยกับทีมงานอยู่ทุกวันว่ามันถูกไหมมันใช่ไหมเนี่ยมันอะไรยังไงอย่างที่บอกครับถ้าการได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็ดีเสมอ ครับยิ่งได้ทีมงานที่ที่แข็งแกร่งแล้วก็อย่างคอนเทนต์อย่างเงี้ยเราออกออกอากาศทุกวันโอ้คนหาคอนเทนต์เหนื่อยมากนะครับแต่ก็หาได้แบบน่าสนใจหาได้แบบ คือดูแล้วว้าวทุกวันอ่ะก็ต้องก็เก่งครับก็เราแวดล้อมด้วยทีมงานที่ดีเราก็สบายใจครับ
อย่างพี่ป้องเองกดดันไหมคะภาพเรามันเป็นนักแสดงเป็นพระเอกอยู่อะแล้วเราจะต้องมาเป็นพิธีกรเลย
ครับ แล้วมีพี่หนุ่มเป็นไอดอลนะ อย่างพี่หนุ่มเขาคือเก่งมากๆเราก็ยังยังเห็นว่าเออพี่หนุ่มก็ทำได้จนบางครั้งเวลาพี่หนุ่มทำรายการเงี้ยเรายังลืม ลืมบุคลิกความนักแสดงของพี่หนุ่มไปเลยอ่าผมเชื่อว่าถ้าเราเราอินกับอะไรเราเต็มที่กับมัน ก็สามารถจะส่งไปถึงผู้ชมได้ว่าเออเพราะเราเป็นอะไรเราแสดงเป็นอะไรอยู่หรือเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
ประจวบเหมาะขายของให้วันทองก็มาพอดี
เออดีฮะดีฮะ
ขายของให้
จะจะออกอะเอาไหม
อ๋อได้ได้ได้
ครับโอ
ก็ขอบคุณกันก็ขอบ
อะไรวะ
อ้าววันทอง
ครับดีเลยออกอากาศวันเดียวกันเลย
อ่าแต่ว่าแต่ว่าละครก็ยังไม่ทิ้งเนาะพี่ป้องเนาะ
ตบปากไม่ทิ้งสิ <laughs> ละครก็เป็นสิ่งที่เราชอบมากๆนะครับแล้วก็ทำมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกครับก็ฝากติดตามชมวันทองนะครับออกอากาศ
พอดีพอ teaser ออกมาคนรอดูมากเลยพี่ป้อง
โอ้เบรกเบรกล้อฟรีเลยกำลังจะโฆษณาเลยโอ้ยนี่ เอาไหมอ่ะ
คนรอดูทีตั้งแต่ teaser เปิดตัวเลยพี่ป้อง
ครับก็จริงๆเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของช่องวันเรานะครับแล้วก็เราก็ตั้งใจเต็มที่ได้นักแสดงระดับโอ้โหพี่ชาคริตพี่ใหม่ แล้วก็อ่ะผมหรือทุกคน <laughs> ทุกคนเรียกพี่หมดเลยทุกคนมาเรียกว่าทำเต็มที่ได้พี่พุ่มกับพี่สันศรีก็รอมาด้วยนะครับแล้วก็ทีมเขียนบทอะไรต่างๆผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เราเน้นเต็มที่ทุก ทุก ทุกภาคส่วนของของทีมงานเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเราตั้งใจเต็มที่นะครับโดยผมเองก็ก็เหนื่อยมากกับบทขุนแผนเพราะว่ามัน มันยากมากนะครับแล้วมันก็มีทั้งแอคชั่นอารมณ์ขี่ม้าฟันดาบคือเหมือนเหมือนเล่นละครใหม่ๆเรื่องใหม่ตอนเด็กๆเลยครับก็อยากให้ติดตามชมกันนะเพราะว่าสนุกแน่นอนครับที่เราดูกันว่าเราได้ยินมาแต่เด็กวันทองสองใจ อะไรอย่างเงี้ยเขาสองใจจริงไหมขุนแผนเจ้าชู้มากเมียไม่เคยพอจริงหรือเปล่าขุนช้างเป็นคนชั่วคนเลวทำได้ทุกอย่างฆ่าคนได้ได้หมดเพื่อแค่ขอแค่ได้อยู่กับวันทองจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราไปดูกัน
อันนี้เอาเรื่องราวในประวัติศาสตร์จริงๆมาพูดถึงเลยเหรอพี่ป้องหรือว่ามาตีแผ่หรือยังไง
ครับคือบทเราต้องทำเราก็ทำมาจากเสภาขุนช้างขุนแผนอยู่แล้วจากนิยายโบราณเลย เราไม่ได้เราไม่ได้ตีแผ่เราเรียกว่ามองในมุมใหม่ ของมุมผู้หญิงของของของตัวละครชื่อวันทอง ว่าเขาเจออะไรในชีวิตบ้างที่ทำให้เขาต้องมา มีสามีสองคนซึ่งในยุคโบราณเนี่ยมันยิ่งเป็นเรื่องไม่ได้เลยแบบไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยครับ เออก็ดูว่าเขาเป็นไง
จังหวะนี้ทีเมียหลวงเมียน้อยดังพอดีเลยพี่
เหรอฮะ
ผู้ชายเจ้าชู้
แต่จริงๆอย่างที่ผมเล่นขุนแผนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างคนจะแซวผมว่าอ้าบทอย่างนี้อีกแล้วบทหมายเมียอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ถ้า ถามสิครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุยกับคุยกับพี่บอยพี่ป้อนอะไรเงี้ยครับอ่าถ้าเล่นบทอย่างนี้มาเยอะแล้วเนี่ยพี่ก็ว่าบทที่เป็นที่สุดของบททางนี้ก็คือบทขุนแผนแหละใช่ไหมเพราะว่าโอ้โหมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็ลองดูไหมว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ซ้ำซากจำเจนะครับแล้วขุนแผนในตอนเล่นเนี่ยผมต้อง set mindset set set ใจไว้เลยว่าการมีเมียเยอะไม่ใช่เรื่องผิดในยุคนั้นใจเย็นนะในยุคนั้นครับเพราะในยุคนั้นคือการการมีเมียเยอะไม่ใช่เรื่องผิดแล้วก็เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำคือหมายว่าคุณมีบารมีคุณดูแลคนได้ อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเล่นมันจะไม่เหมือนเวลาเล่นปัจจุบันอย่างเล่นปัจจุบันอย่างตอนเล่นเมียสองพันสิบแปดเล่นเพิงบุญอย่างเงี้ยก็จะแบบ เมียน้อยเมียหลวงมาเราต้องซ่อนเมียน้อยหรือแบบอุ๊ยเดี๋ยวกลัวคนจะรู้แต่ถ้าเล่นเป็นขุนแผนนี่คือ สบายเลยต้องรู้ด้วยคุณควรจะรับได้ด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ใช่รับได้คุณต้องดีใจด้วยซ้ำที่สามีแบบมีเมียเยอะเพราะว่าแสดงว่าคุณแบบแหมมียศถาบรรดาศักดิ์คุณร่ำรวยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยก็อีกจิกแบบหนึ่ง
เหมือนมันต้องสอนคนดูด้วยใช่ไหมคุณพี่
คุณดูต้องเซตก่อนว่าการมีเมียเยอะในยุคนั้นปกติ ครับคือแม้แต่ dialogue ของแม่แม่ขุนช้างหรือแม่วันทองยังพูดเลยว่าเออวันทองทำไมแปลกทำไมผัวมีเมียเยอะเนี่ย ต้องดีใจสิเพราะว่าถือว่าแบบเออแบบผัวมีบารมีเหมือนถ้าเป็นสมัยนี้อาจจะเป็นว่าผัวก้าวหน้าในในหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ครับแต่วันทองก็เป็นผู้หญิงยุคใหม่ ที่มีเรามีเรามีเรามี quote แบบวันทองเหมือนจะเกิดผิดยุค เพราะมันกับว่าเออไปเกิดยุคนั้นแล้วเขาก็รับไม่ได้กับการที่มีหลายเมียเขาชอบการมีผัวเดียวเมียเดียวเหมือนคนยุคปัจจุบันอะไรอย่างนี้ครับก็เคยเป็นเรามองมุมของวันทองแบบนี้ก็เดี๋ยวอยากให้คนติดตามชมกัน
อันนั้นคือชีวิตในละคร
ครับ
ชีวิตจริงของพี่ป้องครับ
ชีวิตจริงผมเกิดในยุคนี้ครับ มันก็ต้องมี สามีภรรยาเดียวเดียวเขาเรียกว่าอะไรวะเออผมมีเมียเดียวอะไรอย่างนี้ปกติครับปกติ
จะมีหรือยังคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวก็บอกครับยังยังยังครับ
ที่ออกรายการสถานีเองนะคะหลายคนพูดถึงมากเป็นไวรัลเลย
ครับ สามีถามโหดมาก
เป็นวีรกรรมสมัย
สมัยหนุ่ม
หรือว่าวัยรุ่นอะไรหนุ่ม
ดูในรายการสามีเอาเลยครับ ไม่ก็คือเล่าขำๆแล้วก็เล่าอยากให้รายการสนุกอืมแล้วก็คอนเซ็ปต์รายการก็คือ สามีเบาได้เบาก็เหมือนกับว่าเวลาถามแรงๆเนี่ยก็จะให้บอกว่าสามีเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคำถามก็จะโหดๆหน่อยแล้วก็พยายามเล่าเรื่องเก่าๆอดีตเราที่ยังสมัยวัยรุ่นให้มันสนุกสนุกครับอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วทำไมพี่ป้องกล้าเปิดเผยเอา
มันมันมัน เออมัน
ๆใช่เหรอเออ
มันก็ไม่ได้เป็นแกนหลักของของของเทปในวันนั้นนะก็เราก็เปิดเผยตั้งหลายเรื่องไม่มาเล่าบ้างก็ ครับ มันก็เป็นเรื่อง ไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับในยุคนั้นก็วัยรุ่นก็มีอะไรก็เล่าอ่ะเป็นคนจริงใจ <laughs> มีอะไรก็เล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็คงไม่ได้เป็นอย่างที่ อาจจะเสริมเติมแต่งมันสนุกสนานมากขึ้นนะครับเออส่วนใหญ่จะออกแนวฮาๆมากกว่าไม่ได้จริงจังอะไรครับอืม
ไม่
เออมันคืออาจจะลดเออครับ
ไม่กลัวกับภาพลักษณ์หรอพี่ป้องคนเขามองแบบเราแบบนั้นอยู่แล้วพอเราพูดออกมาแบบนั้นมันจะเป็นการตอกย้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันแย่กันเลยเหรอ <laughs> มันก็ไม่ได้แย่ก็เล่าปกติชีวิตวัยรุ่นนะครับที่ก็อาจจะเคยมีกันบ้างอะไรตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าบอกอุ้ยไม่เคยเลยครับชีวิตนี้อ่ะโดนด่าโกหกตอแหลอีกใช่ไหมฮะ
ก็คือเราก็เลือกที่จะไม่ปิด
ก็เล่าไปตามภาษาแต่ก็อาจจะดูสนุกรุนแรงเพราะเราใส่อารมณ์ใส่ feeling ใส่ไข่ให้มันแบบสนุกสนานเพราะเราต้องการให้คนดูรายการสนุกครับคือจริงๆแต่
เป็นคนจริงใจอะเนาะ
<laughs> ตอบยากมากให้ดูดีนะ
แต่ส่วนทุกวันนี้ก็คือรักเดียวใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้มันก็จริงๆด้วยวัยด้วยอะไรด้วยแล้วนะครับที่เล่าเนี่ยคือเป็นช่วงวัยรุ่นช่วงเด็กๆเด็กน้อยที่แบบอ่ะก็มีอยู่แล้วไปเที่ยวกับเพื่อน เก่งมาเลเกเรเป็นปกติผมว่าทุกคนก็ต้องผ่านชีวิตช่วงนั้นอืมทุกคนต้องเคยผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เล่าให้แบบเออให้มันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีอะไรแบบจริงจัง
จริงๆได้เห็นคำถามมาก่อนไหมคะว่าจะมีคำถามอะไรบ้างเตรียมคำถามอันนี้ไหม
เหงื่อแตกเลยเว้ย ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับก็ไปนั่งถามผมกลางซูเปอร์มาร์เก็ตแบบว่าคนเพียบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็แต่สิ่งที่บอกผมก็เชื่อว่า ทุกคนดูก็สนุกเออสนุกสนานก็แค่นั้นเองที่เราต้องการให้ทุกคนดูแล้วบันเทิงแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราโอเคกับสิ่งที่มันออกไปเผยแพร่สู่สาธารณชน
<laughs> ถามเยอะเริ่มเครียดเลยเนี่ย
หรือว่ากระแส
ครับ ก็คิดว่าไม่มีอะไรครับก็ปกติเพราะเราก็เอาจริงเรามีอะไรก็เล่าแบบ ก็พูดไปอ่ะเออก็ไม่ได้ว่าเซ็ตเก๊กอะไรปกติครับเป็นคนปกติ
คนแซวหรือว่าเพื่อนๆแซวเยอะไหมครับพอเทปมันออนไปแล้วพี่
หรือว่าไม่
เพื่อนไม่ใส่เราไปด้วยกัน <laughs> ครับ
ต้องเล่าหมดเลย
ไม่หรอกก็เป็นก็เป็นคนอื่นๆมากกว่าแบบน้องๆแฟนคลับก็เป็นเฮียทำไมจะเรียกเฮีย
เออ
ทำไมจริงเหรออะไรเปรี้ยวเนอะอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนใหญ่ทางคอมเมนต์ที่ที่ดูดูบ้างนี่เขาเขาส่งมาให้ดูก็ก็จะโอเคเฮียจริงใจดีเนาะเฮียเล่าหมดเลย จริงเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยจริงๆก็ก็ถ้าใครได้ดูก็จริงๆถ้าไปดูทั้งรายการเลยนะก็จะรู้ไม่มีอะไร ครับเออจริงๆเพราะถ้าถ้าถ้า ตัดมาแต่บางอันอาจจะดูแบบอุ๊ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่จริงๆถ้าดูทั้งรายการเนี่ยจะไม่มีอะไรจะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็ความสนุกครับ
แต่คนในวัยวัยเดียวกันเขาก็ทยอยแต่งงานไปหมดแล้วพี่
ครับ
อ่า ชีวิตนี้จะแต่งงานไหมครับพี่ป้อง
<laughs> ก็อยากนะครับจริงๆก็ที่ก็อย่างที่บอกว่าผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น
อ่า
ใครแต่งก็ชีวิตใครชีวิตมันนะจริงๆนะผมว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเราสุขแบบนี้ ก็ก็ก็เป็นของเราไปใช่ไหมฮะหรือถ้าเกิด แต่ละคนเนื้อคู่หรือความแต่งงานก็ไม่พร้อมกันบางคนแต่งเร็วแต่งช้ามันก็งั้นชีวิตคนเรามันก็เป็นแพทเทิร์นเหมือนกันหมดสิใช่ไหมครับผมก็ทำตามความรู้สึกว่าอ่าถ้าเราแต่งเพราะอยากอยู่กับเขาอยู่กับเขาแล้วมีความสุขอ่าก็ก็แต่งไปไม่ใช่ว่าแต่งเพราะอุ๊ยแก่แล้วนะแต่งเพราะเดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้แต่งเพราะมาตรฐานทางสังคมบอกให้แต่งเนี่ยผมว่ามันก็ใครเป็นคนกำหนดล่ะใช่ไหมเอาความรู้สึกตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ปิดช่องทางตัวเอง
แล้วความรู้สึกตัวเองล่ะคะ
ไม่มีใครปิดหรอกของแบบนี้ใช่ไหมมันก็ถ้าเจอก็ บางทีอย่างที่บอกบอกบอกสัมภาษณ์เหมือนเดิมก็ฟังแล้วจะเบื่อกัน มันก็ต้องแบบมันไม่ใช่ความรักมันไม่ใช่แบบฉันรักเธอหรือว่าเธอรักฉันอะไรเงี้ยมันต้องเรารักกัน แล้วบางทีการที่จะแมทกันมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหมเอามันมันมีบางทีผมไม่ชอบเขาเขาไม่ชอบก็มี บางทีเขาไม่ชอบเราเราเฉยๆก็มีมันมันเป็นเรื่องปกติมันการจะหาคนที่มาแมทกันเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะก็ไม่อยากแต่งแต่งแล้วเลิกรักๆแล้วเลิกหรือ มีลูกเลิกมีปัญหาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ แล้วแต่คนเนาะแต่ผมของผมผมก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
หลายคนยกให้พี่ป้องเป็นผัวทิพย์ คำนี้คำนี้
สามีทิพย์สามีทิพย์
อ๋อสามีทิพย์ขออภัยขออภัย
หัวทิพย์ หัวทิพย์
สามีทิพย์สามีทิพย์พี่พี่ป้องสามีทิพย์
ก็ดีใจครับที่วันนี้ยังมีคนให้เกียรตินะครับก็ <laughs> ก็ดีครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดยังยังไม่แต่งเขาก็จะยังได้รับเกียรตินี้อยู่ใช่ไหมฮะ <laughs> ครับก็ขอบคุณครับสนุกดีไม่มีอะไรอย่างที่บอกว่าเราทำอะไรเราก็เพื่อความสนุกเฮฮาครับให้มันแบบ อย่างรายการอย่างเงี้ยสนิทก็อยากให้คนดูแล้วก็สนุกก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ทำงานไปก่อนเนาะคุณพี่เนาะ
เออ
แต่ง
<laughs> เออก็จะ
ทำงานทำงานให้แฟนๆได้ดู
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกจริงทำงานก็มีเมียได้ใช่ไหม <laughs> คือมันมันไม่ใช่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกถูกไหมมันก็อยู่ที่ว่า เราเจอเขาและเขาเจอเราหรือยังอืมอย่าไปคิดว่าเราเลือกเยอะมันไม่ใช่แค่เราเลือกเขาเพราะคนอื่นเขาก็เลือกเราด้วยเหมือนกันเขาอาจจะไม่เอาเราก็ได้มันมันเป็นปกติครับครับก็อย่าลืมนะครับเจอกับรายการน้องใหม่ของเรานะฮะทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะครับเศรษฐีป้ายแดงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นครับรับรองว่าได้ความสนุกสนานสาระบันเทิงครบถ้วนแน่นอนครับ
พี่ป้อง
ดูก่อนรวยก่อนกับเศรษฐีป้ายแดง
พี่ป้องพี่ป้องละครละคร
เออกูรู้แล้วอันนี้ไม่เก็บเด้ เด็กช่องกูเองเนี่ย
อันนี้เวอร์ไวอันนี้เวอร์ไว
ครับก็ละครวันทองนะครับมาแล้วเหมือนกันนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับสองทุ่มสิบห้าช่องวันสามสิบเอ็ดจันทร์อังคารนะครับก็ชุดใหญ่เต็มที่ครับจัดเต็มนะครับเรื่องนี้ตั้งใจมากทั้งผมนักแสดงทีมงานทุกคนจะเห็นชาคริตที่เขาว่าเล่นเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับเล่นโชว์ได้โชว์เต็มที่กับบทขุนช้างนะครับน้องใหม่ดาวิกานะครับที่ว่าสวยนักสวยหนาได้โชว์ฝีมือเต็มที่กับละครเรื่องวันทองก็คุณแผนด้วยนะครับฝากด้วยนะครับกับละครวันทองครับ